กระบะ full option ว่ะคุณผู้ชม โอ้โห เฟี้ยวเกิน ดูเครื่องครับ สุดจัดคันนี้ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย สองระบบซะด้วยนะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กๆของผมและคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากนะ ผมก็อยากจะทำมานานแล้วแหละ เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการวิ่งทริปไต่เขา คือว่างๆอ่ะผมก็จะมาเล่นในเซิร์ฟบ้างอะนะครับ แต่ด้วยเครื่องผมมันพิมพ์ไทยไม่ได้นะ มันก็คุยกับใครไม่ค่อยได้นะครับ ผมก็เลยนัดน้องที่อยู่ในช่องนี่แหละ เวลาเขามาคอมเมนต์อะไรเงี้ยนะครับ เออ ก็เห็นว่าเขาเล่นเกม Car Parking ด้วยนะ ก็เลยชวนไปไต่เขานะครับ ว่างๆผมก็ชอบไปไต่เขาอยู่แล้ว
Okay.
คือชีวิตจริงมันไม่ค่อยได้ไปไหนอะคุณผู้ชม ก็เลยต้องไปเที่ยวในเกมนะครับ แล้วน้องมันก็ว่างวันนี้พอดีเลยนะ ว่างตรงกันนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปไต่เขากันคุณผู้ชม เกมนี้ต้องขอบอกเลยว่า นอกจากแข่งรถแล้วอ่ะ มันก็ยังสามารถขับรถเล่นกันได้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมชวนคนในเซิร์ฟก่อนนะครับ ใครจะไปบ้าง ตามมาเลย เป็นไงคุณผู้ชมรถผมเฟี้ยวปะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ผมเก็บไว้ผมเรียกมันว่าแฮมเมอร์นะคันนี้ ลงสีสีเหลืองชูชาดล้อแม็กไทเทเนียมนะครับ บักมา
Wow.
ซ่อมรถแป๊บ ยางก็เปลี่ยนก่อนนะครับ ก่อนจะออกเดินทาง เสียอย่างเดียวไม่ได้เติมน้ำมันคุณผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึง มันมีรถตำรวจมาด้วยนะครับ ผมจะให้รถตำรวจเนี่ยเป็นรถนำขบวนเรา ไปนำขบวนซิไอ้น้อง เพราะเองมีไซเรน รถพี่มันไม่มี มันรู้ทางไหมวะนะ เหมือนจะเข้าใจนะครับ นำหน้าไปแล้ว ไม่ใช่อะไรหรอกคุณผู้ชม คือถ้าเราไปนำหน้ามันอะเราจะโดนมันปรับนะครับ จริงพวกรถตำรวจอะเวลาขับตามหลังอะไรแบบเนี้ย มันสามารถปรับคนอื่นได้ไง เราก็จะเสียค่าปรับคุณผู้ชม ผมไม่ค่อยชอบนะครับ เวลาโดนปรับ เงินมันก็แค่ครั้งละ สองพัน แค่นั้นแหละ แต่ว่าถ้าเราขับไปแรงๆอย่างเงี้ย รถเรามันจะหยุดชะงักทันทีเลยนะครับ ตำรวจมันสามารถสั่งหยุดรถเราได้ อ้าว ไม่นำเฉย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมนำเอง สงสัยไม่รู้ทาง เราก็ต้องข้ามสะพานก่อน จริงๆผมก็ไม่รู้นะ ผมดูแมปเอานะครับ ดู จี พี เอส มา ค่อยๆขับ กราฟิกเกมนี้ค่อนข้างจะดีนะคุณผู้ชม ผมเล่นมาสักพักแล้ว แต่เครื่องผมมันไม่ค่อยแรง อ้าว เล่นกันเองแล้วคุณผู้ชม ไอ้นาวินแม่งปรับผมเฉยเลย รถตำรวจมันก็อย่างเงี้ย ถ้าเราไปแซงหน้ามันจะโดนปรับนะครับ รถเราก็จะหยุดชะงักโดยอัตโนมัติเลย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องให้มันขับแซง ผมถึงบอกไงให้มันขับนำขบวน แล้วแม่งไม่รู้ทางด้วย เปิดไซเรนคุยอีกต่างหาก เอาอีกแล้ว มึงแซงไปเลย ไอ้หนู เออ ยัง มันยังเบรกรอผมอีกคุณผู้ชม มึงต้องการอะไรจากกูวะเนี่ย แค้นอะไรปะเนี่ย เออ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ตั้งใจจะปรับหรอกนะครับ แต่รถตำรวจอะมันเป็นอย่างนั้น เวลาเราขับเฉียด กับคันไหนมันก็จะปรับอัตโนมัติเลยคุณผู้ชม ถ้ามือเราไปแตะนิดเดียวเงี้ย โอเคครับต่อ นี่เลย อ้าวเฮ้ยน้องรถเป็นไรอะ <laughs> รถเสียสตาร์ทไม่ติดเหรอวัยรุ่น ไม่ใช่หรอก เครื่องมึงสี่หนึ่งสี่มันก็แรงธรรมดานะ มาวิ่งสะพานแคบๆแบบนี้รถมันเหาะอยู่แล้วนะครับ ต้องระวัง ผมก็จะค่อยๆขับแล้วกัน ไม่อยากให้รถมันพังมาก รถผมมาบอกเลยนะ เป็นรถที่ คล้ายๆรถถังนะคุณผู้ชม ไปชนอะไรแบบเนี้ย รถมันก็จะไม่พังหรอก มันเหมาะสำหรับการเอาไปทำรถออฟโรดมากเลย แต่ที่ผมไม่ค่อยเอามาเล่นเท่าไหร่อ่ะ เพราะมันไม่มีไซเรน ผมยังหาเปลี่ยนไม่ได้นะครับไซเรน ถ้าเติมมันก็ยังไงอยู่นะ หลายตังค์ โอเคครับ ทางสะดวกแล้วคุณผู้ชม นี่ให้น้องมาร์คนำไปก่อนเลย คือเครื่องเขาแรงจริงนะ สี่หนึ่งสี่ เอช พี จริงๆอะเครื่องมันก็เท่ากัน เครื่องผม สี่หนึ่งสี่ เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่กระบะซิ่งแบบนั้นไง มันก็เลยแรงไม่ค่อยได้ เดี๋ยวผมเหยียบแรงให้ดูคุณผู้ชม ประมาณนี้ มันเป็นทางแคบอะนะครับ มันวิ่งในทางป่า ผมก็กลัวรถมันจะทะลุเลน คือถ้าเกิดว่ามันทะลุเข้าไปในป่าแล้วเนี่ยมันกดวับกลับถนนยากไงคุณผู้ชม ก็ต้องค่อยๆไป อีกอย่างหนึ่งเราก็ชมวิวไปในตัวด้วย นี่หมู่บ้านข้างหน้านะครับ แป๊บเดียวก็จะถึงแล้ว ไอ้นี่ก็ปรับจังเลย โอเคคุณผู้ชม สุดทางแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจ่ายค่าผ่านทางก่อนเข้าหมู่บ้าน เออ ให้เขานำกันไปก่อนเลย ผมจะค่อยๆ ค่าผ่านทางก็ไม่แพงนะ เจ็ดสิบห้าบาท ไม่ถูกอย่างวะ เอาสักแสนหนึ่งผมยังไม่จนเลยคุณผู้ชม มีเงินในเกมตั้งห้าล้าน <laughs> บั๊กมาทั้งนั้น จริงๆก็ไม่เชิงว่าจะบั๊กหรอกนะครับ เอารถไปขาย เดี๋ยวคุณผู้ชม เอ๊ะมันแยกไหนวะ มันหลายแยกเหลือเกิน ทางนี้ก็ไปภูเขาได้เหมือนกัน แต่ถ้าเข้าไปนี่หลงแน่นอนนะครับ ผมไม่เคยไปนะ เขาทางเนี้ย ผมเคยไปเขาเล็กนะครับ นี่เลย mini mountain ในหมู่บ้าน เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ภูเขาที่ไอ้พวกเด็กแว้นมันชอบขึ้นไปกันอะ ไม่รู้มันจะโชว์อะไรกันนักหนา ขึ้นไปเปิดเพลงกันนะครับในเกม มันมีรถลำโพงด้วยนะคุณผู้ชม เปิดเพลงเต้นกัน ผมเคยขึ้นไปครั้งหนึ่งเจอเด็กแว้นนะครับ คุยแม่งไม่รู้เรื่องเลย เปิดเพลงเต้นกัน เดี๋ยวรอบนี้ขึ้นไปจะเจออะไรหรือเปล่า ก็ต้องดูกันนะครับ เติมน้ำมันแป๊บ ไปน้อง เติมเสร็จก็ออกดิเฮ้ย ให้พี่เติมบ้าง อ้าวเฮ้ย รถไหลคุณผู้ชม เองไม่ใส่เบรกไว้วะ เดี๋ยวผมปิดไซเรนรถตำรวจก่อน เอามันปิดไม่ได้นะ เราไม่ใช่ คือมันจะเปิดไซเรนได้นะ แต่ปิดเสียงอะ ผมไม่ใช่เจ้าของรถนะ ผมเลยกดแบบนั้นไม่ได้ ไม่เป็นไร แล้วรถมันโคตรดิฟนะคุณผู้ชม ดิฟจัดเลยนะฮะ ไอ้รถ จี ที อาร์ ตำรวจเนี่ย มันน่าจะไม่ได้ใส่ล้อออฟโรดมา แบบนี้ผมดูละ ยังไงก็ไม่รอด ขึ้นเขาไม่ได้นะครับ ส่วนรถผมอะใส่ล้อสปอร์ตก็จริง แต่ด้วยทรงของมันแล้ว มันสามารถไต่เขาได้สบายๆเลยคุณผู้ชม มา เดี๋ยวเราไปไต่เขากันดีกว่า น้องชายขึ้นรถเลย ตามพี่มา ข้างหน้าเรานี่แหละคุณผู้ชม เขาที่พวกเด็กแว้นมันชอบขึ้นกันนะครับ เขาไม่ได้ขึ้นยากอะไรหรอก มีอยู่แค่นี้ นี่ไงซ้ายมือ เจอแล้ว มันอยู่ตรงข้ามร้านซ่อมรถเลย นี่ ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ขึ้นมันก็ยากพอตัว เปิดก่อนเลยใครแน่จริงอ่ะ <laughs> ให้ไปก่อนเลย เอาแล้ว โอ้โห เครื่องมันแรงจัดนะคุณผู้ชม มันเหยียบแบบเต็มแม็กแล้วขึ้นไปชั้นสองได้เลย มันไหลนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเครื่องมันไม่แรงอ่ะ มันต้องค่อยๆไต่ระนาบนี้นะครับ เนี่ย แนวนี้ ถ้าเกิดว่าเราพุ่งขึ้นไปเลยรถมันจะไหล เอ้า เฮ้ย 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 ใจเย็น เฮ้ย เดี๋ยว อุ้ย นิดเดียวร่วงแล้วนะเนี่ย นี่แหละ ผลเสียของการที่เราไม่ใส่ล้อออฟรถมา มันก็จะไต่เขาไม่ได้ ใส่ล้อสปอร์ตมานี่เรียบร้อยนะครับเนี่ย ดูดิ ไต่ไม่ขึ้นคุณผู้ชม คาที่เลย ไม่ไหวก็ขึ้นรถพี่ได้ไอ้น้อง เดี๋ยวพี่ขึ้นไปรอแล้วกัน ต้องค่อยๆขับแบบนี้ เนี่ยเวลาเข้าโค้งอ่ะมันจะดิฟคุณผู้ชม ล้อมันลื่นไง อ้าวเฮ้ย รถตำรวจไปแล้วนะ รถตำรวจน่าจะไปแล้วคุณผู้ชม ตกเขาไปแล้ว อุ้ย นิดเดียว ใจเย็น นี่ถ้าผมเหยียบแรงๆนี่ผมไปเหมือนกันนะเนี่ย ดียังประคองตัวได้ อีกนิดนะครับ เราก็จะถึงยอดเขาแล้ว เรียบร้อย ขึ้นมาได้แล้ว คือมันก็ไม่ได้ขึ้นยากอะไรนะเขาเนี่ย แต่วิวมันสวยนะครับด้านบนน่ะ เดี๋ยวเราจอดกันตรงนี้แหละ เหลือสองคันนะคุณผู้ชม มากันสามคันแต่กลับสองคัน จี ที อาร์ มันตกเขาไปแล้วคุณผู้ชม น่าจะขึ้นไม่ได้นะ เลยกดออกเกมไปแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าจะขึ้นง่ายอย่างที่เราคิด เดี๋ยวผมขอปรับกราฟิกให้มันสูงก่อน คุณผู้ชมจะได้เห็นวิวนะครับ เวลาเรามองลงไป ประมาณนี้เลย
ว้าว
ก็สวยใช้ได้นะ แต่ก็ไม่ได้สวยเท่าอีกหนึ่งเขานะครับ ไอ้เขานั้นมันไปยากคุณผู้ชม อยู่ในป่าเลย อันนี้ยังมีในเมือง เอ้า โดดเฉยเลย ทำไมน้องคิดสั้นอย่างนั้น แล้วน้องจะขึ้นมายังไง พี่ไม่ลงไปรับนะเว้ย มันอยู่ไหนวะ วาร์ปขึ้นมาได้เปล่า นั่นไงยืนอยู่ข้างล่าง เฮ้ยมันวาร์ปได้นะ เออ คือรถมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันเลยวาร์ปขึ้นมาได้ แต่ถ้ารถมันลงไปอ่ะ มันก็จะวาร์ปตามรถ นี่เลยนะครับคุณผู้ชม สำหรับใครที่เล่นเกม Car Parking แล้วอยากจะมาเที่ยวก็ตามเส้นทางนี้ ไม่ยากนะ แค่จ่ายค่าผ่านทางแล้วก็วิ่งตามสะพานใหญ่มานะครับ ก็จะถึงหมู่บ้านเมลเทน เขาเล็ก ผมเรียกว่าเขาเล็กแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปเขาใหญ่ คลิปนี้เราก็อยู่กับน้องมาร์ค เด็กแว้น เอฟ ซี พี่เอง <laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย